ปึ๊บ สวัสดีครับวันนี้มาที่ทะเลอีสานนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับสะพานเทพสุดากาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวครับ เดี๋ยวจะพาวนดูบรรยากาศ อ่าอากาศวันนี้ก็สี่สิบสามองศาครับ นี่ แต่อยู่ตรงนี้เป็นอ่า โนนบ้านโนนแหลมวิเศษ แหลมวิเศษโนนแหลมวิเศษ นะครับ ครับจะพาดูบรรยากาศ ถ้าเป็นวันหยุดคนจะเยอะมากเลย ขนาดสี่สิบสามองศาครับนี่ลมร้อนๆ ทะเลอีสานครับ สะพานเทพสุดา นู่นเลยครับนู่นไกล สะพานเทพสุดา บรรยากาศ นี่ขับรถมาเอามะม่วงฮะ